สวัสดีครับทุกคนผม Tae Aram ชวเจริญพันธ์ครับ เดี๋ยวนี้เราคงเลี่ยงไม่ได้นะในยุคของ work from home นะหรือว่ายุคที่หลายๆคนนะครับก็อาจจะสะดวก ในการที่จะเรียนรู้นะฮะอยู่ที่บ้าน มันเป็นข้อดีมากครับที่เราจะมีโอกาสได้อยู่ที่ไหนก็เรียนได้อยู่ไกลโค้ชเราก็เรียนได้ แต่แน่นอนฮะวันนี้เราจะมาพูดคุยกันว่าการเรียนรู้ใน Online เนี่ยเราต้องทำยังไงบ้างและมีองค์ประกอบอะไรบ้างครับเพื่อให้เราเนี่ยเกิดประโยชน์สูงสุดกับตัวเราเองน่าสนใจไหมครับถ้าเรานะครับอยากจะเป็นคนหนึ่งที่ rich from home นะครับหรือประสบความสำเร็จจากการที่เราอยู่ที่บ้านได้เนี่ย แต่ว่าเรื่องหนึ่งนะครับที่เราต้องพยายามทำให้ได้เลยก็คือเราต้องเป็นหนึ่งคนที่สามารถพัฒนาตัวเองครับได้ตลอดเวลาแม้กระทั่งตอนที่เราอยู่ที่บ้านเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เลยอยากจะให้ทุกคนนะครับลองพยายามตั้งใจฟังว่าแล้วเราควรจะต้องทำยังไงล่ะให้เราเป็นหนึ่งคนนะครับที่ได้รับประโยชน์สูงสุดนะครับ จากการประชุมในรูปแบบแบบนี้หรือว่าในการเรียนรู้แบบนี้ให้ได้นะการเรียนรู้ครับ เราต้องศึกษาครับบางคนบอกว่าเอ้าเรียนก็เรียนสิทำไมเรียนก็ต้องมารู้เทคนิคหรือว่าต้องมารู้วิธีการด้วย ก็ต้องพูดตรงๆนะฮะพวกเราคงเคยเห็นอยู่แล้วนะว่าในห้องเรียนนะครับหรือจริงๆแล้วบนโลกนี้เนี่ย คนที่เข้าไปเรียนนะครับไม่ทุกคนหรอกที่ได้เกรด A แล้วว่าจริงไหมไม่ทุกคนหรอกนะครับที่เรียนแล้วจะเข้าใจ แต่สุดท้ายก็ยังมีคนที่เรียนแล้วตก แล้วว่ามีไหมเพราะฉะนั้นบางทีครูคนเดียวกันนะครับบรรยากาศการเรียนการสอนเหมือนกันแต่มันมีคนตกครับ เหมือนกันเลยฮะในการเรียนรู้แบบ Online นะครับในยุคปัจจุบันนี้ที่กำลังมีมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ย เชื่อไหมฮะว่าก็จะมีคนนะครับที่สามารถประสบความสำเร็จจากการที่เขาเรียนรู้อยู่ที่บ้านได้นะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เรามาเรียนรู้กันครับว่าอะไรคือองค์ประกอบของการที่เราจะเป็นหนึ่งคนนะฮะที่ พัฒนาตัวเองนะครับแล้วก็ประสบความสำเร็จขึ้นได้จากการเรียนรู้โดยผ่าน Online สามองค์ประกอบของการเรียนรู้ที่ทำให้เราประสบความสำเร็จอันที่หนึ่งครับ คือเรื่องของบรรยากาศฮะ เรื่องนี้เราเถียงไม่ได้นะครับว่าบรรยากาศในการเรียนรู้มีผลต่อการเรียนรู้ของพวกเราสุดๆครับ เราลองจินตนาการตามสิครับตอนที่เราเรียนเนี่ยสมัยที่เราเรียนอยู่ที่โรงเรียนเนี่ย เด็กหน้าห้องกับเด็กหลังห้องเนี่ย บรรยากาศ หน้าห้องกับบรรยากาศหลังห้องก็ไม่เหมือนกันใช่ไหมฮะบรรยากาศหน้าห้องเนี่ยคนจะตั้งใจเรียนจะโฟกัสจะอยู่ใกล้ครูนะครับจะแบบตั้งใจกันไม่เล่นกันแต่เด็กหลังห้องส่วนมากซึ่งเต้ก็อยู่หลังห้องนะก็คือจะไม่ค่อยได้โฟกัสนะครับจะหลุดสมาธิง่ายคุยกันแอบอ่านการ์ตูนจริงไหมเพราะฉะนั้นบรรยากาศการเรียนรู้เนี่ยสำคัญนะฮะและบางทีนะครับในห้องคิงเด็กห้องคิงเนี่ยถ้าเราไปดูบรรยากาศเด็กห้องคิงนะก็แบบเด็กจะตั้งใจเรียนนะฮะแล้วก็จะถามอาจารย์แล้วก็จะเสนอนั่นเสนอนี่ถามนั่นถามนี่เกิดการแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับในบรรยากาศของเด็กห้องคิง แต่ห้องอื่นๆนะครับก็อาจจะแบบไม่ได้มีบรรยากาศแบบนั้นนะครับบรรยากาศในการเรียนมันก็ไม่ค่อยมีส่วนมากก็จะเป็นบรรยากาศในการเล่นกันมากกว่านะ อันที่2ครับก็คือเรื่องของการโฟกัสตอนเรียนครับบางทีนะครับบางคนก็ต้องพูดอย่างนี้ครับว่าขอแค่ให้ได้เรียน แต่ไม่ได้โฟกัสครับว่าเรียนไปเพื่ออะไรหรือมีเป้าหมายในการเรียน เพราะอะไรตรงเนี้ยน่าสนใจและอันที่3ครับก็คือองค์ประกอบที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการได้ทบทวนเนื้อหาครับได้มีโอกาสตกผลึกครับในสิ่งที่เราเรียนมาในระยะเวลาที่ไม่นานเกินไปแบบทันท่วงทีตรงนั้นแหละครับจะทำให้เราเนี่ยเป็นหนึ่งคนที่สามารถเรียนรู้นะครับได้มีประสิทธิภาพมากเลยนี่คือ3องค์ประกอบนะในวันนี้นะครับได้อยากมาคุยเรื่องแรกก็คือเรื่องของบรรยากาศก่อนบรรยากาศที่สำคัญนะครับตอนนี้หลายๆคนก็อาจจะบอกว่า พอเป็นการสอนงานไลฟ์สดเนี่ยจะมีหลายๆคนก็เริ่มถามหานะครับว่ามีดูย้อนหลังไหมเดี๋ยวค่อยดูไม่อยากจะดูตอนสดนะฮะแต่จริงๆแล้วเต้พูดอย่างนี้เลยนะครับว่าถ้าเราอยากได้ประโยชน์สูงสุดจากการเรียนรู้นะครับการฟังสดดีกว่าการฟังย้อนหลังนะครับแบบมหาศาลแบบเปรียบเทียบกันไม่ได้เลย มี4ข้อดีครับที่เต้ยกตัวอย่างความจริงมันมีมากกว่านี้นะ อันที่1ครับข้อดีของการฟังไลฟ์สดนะครับคือ มันไม่มีการ spoil นะฮะมันเลยทำให้สติเรานะครับหรือการรับรู้ของเราการตื่นตัวในการเรียนรู้เราเนี่ยเปิดเต็มที่รับเต็มที่นะฮะแบบเฮ้ยต่อไปจะมีอะไรต่อไปจะสอนอะไรเพราะว่าถ้าเราดูย้อนหลังมันก็กรอได้หรือว่าบางทีก็คือมันมีคน spoil แล้วมันมีคนโพสต์ลงไปแล้วว่าในเหตุการณ์ในการไลฟ์ครั้งนี้มันมีสอนเรื่องอะไรยังไงบ้างซึ่งมันทำให้เราเสียเขาเรียกว่าความตื่นตัวในการเรียนไปนะเพราะฉะนั้นการฟังสดเนี่ยตื่นตัวกว่าเยอะเลยฮะ อันที่2ครับก็คือการตอบสนองนะครับของผู้ร่วมเรียนกับเราคือถ้าเรา เรียนตอนไลฟ์สดเนี่ยนะครับตอนแบบพูดสดกันเนี่ยมันก็จะมีการแชทกันจริงไหมแบบมีการพิมพ์คอมเมนต์กันเด้งเด้งเด้งขึ้นมาเนี่ยซึ่งถ้าในบรรยากาศที่มันดีๆนะครับการคอมเมนต์เนี่ยมันก็จะแบบเป็นเชิงบวกน่าสนใจนะฮะมีการเชียร์กันให้กำลังใจกันหรือมีการแบบเสนอมุมมองอะไรกันซึ่งในมุมเต้เต้ว่ามันทำให้เราเนี่ยต่อยอดนะครับทางความคิดและรู้สึกว่าบรรยากาศในการเรียนมันดีมากเลยเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากเป็นหนึ่งคนนะครับที่เป็นบรรยากาศที่ดีในการไลฟ์สดด้วยเนี่ยเราก็ต้องเป็นหนึ่งคนนะครับที่ต้องรู้จักในการขยันคอมเมนต์นะเชิงบวกนะครับหรือเสนอแนะนำอะไรตรงเนี้ยในคอมเมนต์ในเชิงบวกเนี่ยในการไลฟ์ด้วยก็จะเป็นบรรยากาศที่ดีนะครับของการไลฟ์สดด้วยนะ และอันที่3ครับ ก็คือพอเรามีโอกาสได้ฟังไลฟ์สดเนี่ยเราก็จะมีโอกาสได้ทบทวนทันทีนะฮะก็อาจจะมีโอกาสได้พูดคุยกับเพื่อนเราที่เรียนพร้อมเราแล้วก็มาพูดคุยกันว่าเอ้ยได้เรียนรู้อะไรเอ้ยฉันได้เรื่องนี้เธอได้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันก็ทำให้การเรียนรู้ได้เกิดการตกผลึกได้ไวและอันที่4ครับก็คือมันไม่ดินพอกหางหมูครับ เอาจริงๆเต้เห็นหลายๆคนนะครับที่บอกว่าเดี๋ยวค่อยฟังย้อนหลังพอมีไลฟ์ใหม่มาเฮ้ยเดี๋ยวค่อยฟังย้อนหลังเดี๋ยวค่อยฟังย้อนหลังสุดท้ายคือ กลายเป็นไม่ได้ดูอะไรเลยครับ มันดินพอกหางหมู แล้วพอมาดูอีกทีนึง โอ้โห เหลืออีกประมาณ 7 ลิงก์ 8 ลิงก์ โอ้ยไม่ดูแล้วไม่ไหวแล้ว ล้มโต๊ะนะฮะ เพราะฉะนั้นการดูไลฟ์สดมันก็จะเป็นการที่เราเคลียร์นะครับ แต่ละจุดแต่ละครั้งเนี่ยไปเลยนะฮะไม่ดินพอกหางหมู ก่อนที่เราจะเรียนรู้เนี่ยเราต้องเตรียม 6 อย่างครับ เพื่อให้การเรียนรู้ของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพสูงสุดนะ น่าสนใจมากครับ ลองดูนะว่าเรามีครบหรือยังก่อนเรียนนะครับ อันที่ 1 ครับ ก็คือเรื่องของการตรงเวลาครับ เราก็คงต้องมีเวลานัดนะฮะที่คนสอนนะครับ หรือการรวมประชุมกันเนี่ยมันมีกี่โมงเนาะ เพราะฉะนั้นเราคงต้องลงตารางครับ แล้วจริง ๆ แล้วเราควรเตรียมตัวพร้อมนะครับทำสมาธิรอเรียนอุปกรณ์ครบแล้วเนี่ยก่อนประชุมหรือว่าก่อนเวลาไลฟ์เนี่ยประมาณสัก 5-10 นาทีนะครับนะ อันที่2ครับก็คือเรื่องของสัญญาณอินเทอร์เน็ตครับมีผลมากเลยนะ เพราะหลาย ๆ ครั้งนะครับพอเราไม่ได้เช็คสัญญาณอินเทอร์เน็ตของตัวเราเองนะครับหรือในจุดที่เรากำลังจะไปเนี่ยว่ามีเน็ตหรือเปล่า สุดท้ายนะครับมันทำให้เราบางทีเราก็อาจจะ ฟังแบบกระตุกอะอึอะอึอะนะฮะสุดท้ายเราก็ไม่ได้เรียนรู้อะไรแล้วกลายเป็นรำคาญด้วยซ้ำนะครับแล้วก็ทำให้อ่ะขี้เกียจฟังแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เสียโอกาสไป เพราะฉะนั้น ต้องเช็ค ความแข็งแรงนะฮะของสัญญาณอินเทอร์เน็ตของเราดีๆนะลองดูว่า 4G เราหมดหรือยัง หรือที่เราจะไปตรงนั้นเนี่ยมันมี Wi-Fi หรือเปล่า และอีกอันนึงนะครับแต่ว่าดีมากเลยตอนนี้คือตอนนี้มันหาซื้อไม่ยากนะครับ ก็คือหูฟังนะครับ หรือเป็นบลูทูธหรืออะไรก็แล้วแต่นะที่มันมีหลายยี่ห้อนะครับ ที่เป็นระบบตัดเสียงรบกวนด้วยซ้ำนะ เพราะฉะนั้น เต้เชียร์นะครับว่าเวลาเราเรียน Online หรือว่าประชุม Online การที่เราใช้หูฟังนะครับหรือ small talk เนี่ย เป็นอะไรที่ทำให้เรามีสมาธิแล้วก็โฟกัสได้มากกว่า แล้วก็จะได้เรียนเนื้อหาได้ชัดมากกว่านะ เพราะฉะนั้นลองเตรียมดูนะครับ อันที่ 4 ครับ ก็คือเรื่องของสถานที่ครับที่เราจะมีโอกาสได้ไปเรียนรู้นะฮะในการไลฟ์สดหรือในการประชุมนะ เพราะ มีผลถ้าเราไป ประชุมนะครับหรือเรียนรู้เนี่ยในสถานที่มันโอ้โหมันอึกทึกมากนะครับ มันโวยวายมีคนเดินไปวิ่งไปวิ่งมาเนี่ยบางทีทำให้เราสมาธิหลุดง่ายนะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเลือกสถานที่ดีๆนะครับที่เป็นที่เงียบหน่อยนะครับเป็นโซนนิ่งเฉพาะตัวเรานะครับ เราจะได้โฟกัสกับการประชุมหรือการเรียนรู้ได้ดีนะ ลองดูนะครับ แล้วก็ กระดาษปากกาครับสำคัญสุดๆนะครับ ต้องมีด้วยเพราะว่าบางทีเราเรียนรู้เนี่ยนะฮะมันจำมันดีกว่าจดเลยครับ แต่ถ้าจำไม่หมดก็จดเอาไปจำดีกว่า การจดจดอะไรบ้างล่ะนะครับ ก็อาจจะจดหัวข้อครับ หรือว่าคำพูดอะไรที่มันน่าสนใจที่เราชอบ และที่สำคัญก็อาจจะจดเวลาครับ ว่าแบบพอเฮ้ยเนื้อหานี้ดี แล้วก็ลองดูครับว่าในไลฟ์หรือว่าในคลิปนั้นน่ะหรือว่าในการประชุมตรงเนี้ยมันเป็นนาทีที่เท่าไหร่ หรือเป็นตรงไหนอะไรเงี้ยก็จดไว้ เดี๋ยวเผื่อพอจบปุ๊บ พอมาดูย้อนหลังอ่ะก็จะได้กรองมาตรงนี้เลยจะได้ไม่ต้องหา สุดท้ายครับ คือเต้เห็นหลายๆคนนะเวลาแบบประชุม Online แล้วก็คอแห้งนะครับ ก็ต้องลุกไปลุกมาไม่ต้องลุกครับ เตรียมน้ำไว้ก่อนเลยนะ แล้วจริง ๆ แล้วนะครับ การจิบน้ำ ในการเรียนรู้ตลอดเวลานี่มีการวิจัยเลยนะครับ ก็คือจะทำให้เรามีประสิทธิภาพในการเรียนรู้มากขึ้นด้วยนะครับแต่ไม่ต้องจิบเยอะนะครับ เดี๋ยวปวดเข้าห้องน้ำนะ นี่คือ 6 เรื่องนะครับที่เราควรเตรียมไว้ เมื่อเราเรียนจบครับ ก็ควรจะมีโอกาสได้ ทบทวนความรู้เราทันทีนะครับ การทบทวนความรู้ของเราหลังเรียนรู้แบบทันทีนะครับ หรือใช้เวลาไม่เกิน 1 ชั่วโมงนะครับ มันจะทำให้สมองเรานะครับ เกิดการตกผลึกในเรื่องที่เราเรียนรู้เนี่ยได้อย่างแท้จริง เพราะฉะนั้นนะครับบางทีพอเราเรียนเสร็จเนี่ยอาจจะมีการพูดคุยกันต่อครับ ลองพูดคุยดูว่าเมื่อกี้เราฟังเราชอบอะไร ก็ลองมาแลกเปลี่ยนกัน แล้วบางทีพอเราฟังของเพื่อนเราอ่ะ มันทำให้เราเก็บประเด็นเก็บตกที่เราอาจจะลืมไปหรือหลุดไปเนี่ยเพิ่มเติมได้อีกนะครับ เพราะฉะนั้นการพูดคุยทันทีหลัง การประชุมหรือเรียนรู้เสร็จเนี่ยโหบอกเลยนะครับ ได้ประโยชน์กับตัวเราเองเนี่ยสุดๆนะ 3 อย่างที่เต้บอกนะครับว่าถ้าเราอยากจะเป็น1คนที่ Rich from Home ประสบความสำเร็จจากที่บ้าน เราต้องพัฒนาตัวเองจากที่บ้านให้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นการเรียนรู้จาก Online ในตอนนี้สำคัญครับ บรรยากาศครับ การฟังสดดีที่สุดเชื่อเต้นะฮะ พยายามจัดเวลาฟังสด อย่าพยายามบ่ายเบี่ยงนะครับ แล้วก็เลื่อนไปดูย้อนหลัง เพราะว่าบางทีการดูย้อนหลัง มันได้แค่เนื้อหา แต่มันจะขาดอารมณ์ มันจะขาดความตื่นเต้น มันจะขาดความตื่นตัวไปหลายอย่างมากนะครับ เพราะฉะนั้นการเรียนรู้เราก็จะไม่เต็มประสิทธิภาพนะ แล้วก็การคอมเมนต์ การเชียร์นะครับ การอ่านคอมเมนต์ร่วมกันเชิงบวกเนี่ยบอกเลยว่ามีผลต่อการเรียนรู้สุดๆ อันที่2ครับ ก็คือเรื่องของการเตรียมตัวนะครับ เมื่อกี้เต้ก็ให้ 6 อย่างนะที่เราต้องเตรียมตัวนะครับ เตรียมตัวเองให้ดีก่อนที่จะเริ่มเรียนนะครับ แล้วตอนเรียนก็มีสมาธินะครับ คนเราไม่สามารถทำหลาย ๆ อย่างในเวลาเดียวกันได้นะครับ แล้วยิ่งเราทำหลาย ๆ อย่างในเวลาเดียวกันนะ มันเป็นเวลาที่เราเนี่ยจะทำร้ายสมองเราด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น คนเราต้องโฟกัสอย่างใดอย่างหนึ่งครับ เรียนก็เรียนครับ จะซักผ้าก็ซักผ้านะฮะ สุดท้ายครับก็คือเมื่อฟังเสร็จเรียนรู้เสร็จก็ควรจะมีโอกาสได้พูดคุยกันต่อครับทันที เพราะมันจะได้เป็นการตกผลึกกับตัวเราเองนะครับ ทั้งหมดนี้ลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับ เพื่อตัวเราเองครับ เราจะได้เป็นหนึ่งคนที่ Rich from Home ประสบความสำเร็จและรวยจากที่บ้านได้นะครับ วันนี้ผม Tae Aram ชวเจริญพันธ์ครับ สวัสดีครับ